ก็ในกลายมาเป็นว่าอัครในเหสีเหล่านั้นก็ในกลายมาเป็นกษัตริย์ราชาขึ้นในรูปรรมครับคู้มีาาอาข้าเจ้าแต่ไมไ่จัดว่าเป็นเลิกไม่ได้จัด่าเป็นเลิกคือก็้อยูอยู่ในขัานไปดีดอกป็นรวชาช่วยไมได่ดูแดงจัดเหมือน,นกับคู่เป็นเตกษัคระยหรือว่าคู่เป็นเลิกอันนี้ก็คือลักษณะ ทีนี้เเราแด้มาทอสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเื่อเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยและเวลาผู้คนผู้มีบูญเนี่ยกำหนดเกิดการเกิดขึ้นมาเนี่ยรองรับด้วยอะไรหนึ่งการเวลาสมบูรณ์สองค่าค่าบริวารสมบูรณ์สามวันนะแห่งการแห่งการมีชื่อเสียงผู้สมบูรณ์อย่างน้อยก็ต้องมีพระพุทธเจ้าก่อนด้วยอย่างน้อยก็ต้องมีความสมบูรณ์เนี่ย ข้าข้าบริวาร้ัถึง์ูนทองมีความสมบูรณ์ทุกอย่างสาองระปบแต่ทีนี้คนมีบุญนี้เนี่ยจะมีทรัพย์สมบัตินี้เนี่ยโดยสวรรค์เป็นคู่กำหนดในการจัดสรรทุกอย่างเขาบอกว่าน้อยมากที่จะถูกทำลายไปยานสาธารณชชนน้อยมาก แต่เป็นจำนวนมากจาะคงอธิบายแจก่ใจเลี้ยงที่สูสงสงในพุทธศาสนาราช่วยอายุไขของคู่เป็นเลิศแห่งเองรักะนี้เนี่ยจะสิน้นอายุไขฉะนั้นวิบวรรษยุนตกเรศษฐีจะมีการแจกทานจะม,มีการเลี้ยงแจกทคงแก,แก,แก,แกางทานแก่แก่แก่ยากโยงทั้งหลาย แต่ก็จะแจกอยู่แจกกับพวกแต่ทางที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจา้า,ยายวยญาติโยมต่างๆที่จะเดินทางมาเดินทางมาพบพระพุทธเจา้าลำบากลำบนในากา,การกินข้าวปลาอาหารไอ้นี่มีต่าเสษ็ีท่านไปจัดถวายทามในทั่วพุ้งสารพิทเลยเหมือนกับใช้วร,รมันที่เจ็ด ที่ท่านสร้างอารมณ์ขยะสาราเนี่ยตั้งแต่สุโพไทยยานเมืองเสียมาเรียบตั้งแต่เพชรบุรียานเสียมาเรียบตั้งแต่สกลนครยานเสียมาเรียบตั้งแต่อุบลอุบลตั้งแต่พิมายอ่ะทูกสร้างขึ้นมาเขาเรียกว่าอารมณ์ขยะสาลาทูกสร้างขึ้นมาอันนี้เขาเรียกว่าซักของกุมี แต่จะไม่ไปซื้อว่าซื้อควายแจกจายแล้วไาหาลูกหาเมียหายพุทธบรีศาสตร์นะไปไปไม่ได้สมบัติของคู่มีลุกนี้จะถทูกจะสรรอย่างนั้นไม่ได้จะถูกนำไปเพื่อทำการบูชาองคคปผู้ปรารถนาอยาเต็มพระพิธเจา้าอันนี้คือทรัพย์เจมืนมากของคู่มากเ็นบารมีแต่จะแต่จะามดเลยวิธีการไหนก่อ คุณแท้แต่ว่าฟ้าดินจะเป็นผู้กําหนดอย่างน,น้อยคนมีบุญที่เ,าาเขาคนไม่เอาคนงู้ไปเป็นนักวิชาการคอยจัดสรรงบประมาณขาองนะเขาออกมนเขาต้องเอาคนที่มากโดยเารามีมูงข้าวข้าวก็ต้องชิมทำกับข้าวก็ต้องอร่อย้องสะอาดเาขาคงไม่ทำงวงหรอก,กูงข้าวกขาคงไม่ทิ้แขกกินหรอกนั่นคือลักษณะของคู่มีบุญเขาเรียกว่า อนนีบุญต้นแรกอันนี้บุญต้นแรกอันนี้บุญต้นที่สองบุญต้นที่สองนี่เนี่ยบุญต้นที่สองนี้มันมีทั้งบุญและมันต้อมีทั้งบาป ยังกรณีที่ว่าเวลาจะไปเองคำเอาอย่างสมมติว่ายังเวลาเราจะมารับใช้คุณบายจรางเนี่ยอย่างไม่น้อยก็ต้องไปต้องไปบ้างที่หวหาอย่างไม่น้อยก็ต้องจ้างค้นข้างบ้างือแลบ้างเสียปัาใจเงินทองเข้าไป ไอ้คำว่าเสียปัจจัยเงินทองเหล่านี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราติดพันวัดวาอารามรูบาอาจารย์เราก็จะสามารถจ้างเขาเปเไปเดือนได้เอา 8, เดี๋ยวแะาไปพันเดี๋ยวลรามือสว่าเข้าไปอันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่คุณจัดสรรแต่เขาเรียกว่าบาจกกัดสรรบาก,ก็คืออะไรไหมคมว่าถ้าเราให้น้อย บ้านเราไปดุนะแต่ถ้าเรากนมากเขาจะต้องนั่งเฝ้าตลอดเวลาเขาจะอะไไม่ต้องไปตอนนกไม่ต้องไปฮัาลาหามนูเขาจะนั่งเฝ้าเลยค่้งเขาได้เดี๋ยวเราด,ดูเดี๋ยวเราดุสองนั่งเฝ้านี้ด้วยนะ <c oughs> แต่ทีนี้ก็รากดขึ้นมาว่าพอเราเข้าวัดบุญก็จะสานให้เรานั้นได้สร้างทานบารมีครับอุบายจา้ะ <c oughs> แต่ทีนี้บุญเนี่ยจะถูกเียกขึ้นมาอธิบายตามอุปนิสัยเขาจะต้ตามเหตุตามปัจจัยเช่นอย่างเราเคยมีวิบากรรมอะไรมาก่อนเขาจะเสนอให้เรานั้นอยากจะทำสิ่งนั้นโดยกรณีที่ว่าเรามีแม่เราก็มีสามี แต่ที่นี่แม่ก็สามีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบแต่ว่าน้อยคนที่จะ่ายแม่มากบางคนก็มากหน่อยที่ว่าให้สามีมากเ้ <c oughs> ื่อความติดค้างวิบากที่ว่าเป็นอสุลตัวนี้เป็นเห่อทำให้โขนเทพเทวดาซึ่งอยู่บนหัวของเราเนี่ยไม่สูงมากนักเท่าไหร่ เขาปกิโยวเอาเรื่องนี้ขึ้นมาว่าเราอยากจะให้เธอเนี่ยตงทานมา,ารมี้วยการถวายเป็นเจ้าภ้าพอาหารเขาบอกว่าแค่สามวันเลยวันแรกทำสามวันเลยเพื่ออะไรล่ะเพื่อต้องการอยากจะให้มันบล้างกันกันกบ้งที่เราเนี่ยดวงสามมีในอดีตหรือว่าในในสิที่ีกานมา ให้เราเลยสร้างทำบุญกับครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นเวลาสามวันโดยมาาันจะเกิดความคิดแต่คิดแต่ความว่ามันอยากจะทำมันอยากจะทำอยากจะทำไอค้คำว่ามันอยากจะทำอยากจะทำมันย่างอยู่ในหัวใจของเราตลอดเวลาเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากว่าค่วยเมเทเวดาอยู่บนหัวของเราเขาต้องการอยากให้เราเนี่ยสร้างตัวตน เพราะต้องการให้มันเกิดความทวงรุ้กับว่าบุญที่เคยอุปถัมภ์แม่นั้นนี่มันน้อยกับความน้อยกว่าบุญที่อุปถัมภ์สามีของเราเมื่อมันน้อยกว่าแล้วไปจะต้องเอาบุญของพกุกศาสนาเนี่ยไปค้ำเอาไว้เื่อเราโศกอะไรมาเทีเย คนที่มาได้รับการดูแลดูแลพ่อแม่มากๆเน่ยไม่มยได้ดูดูดูแลพ่อแม่ไม่มาได้ดูแลแล้วก็ไปเอาใจใส่ใจ่พ่อคุณว่าเอาชีวิตเอาการดูแลสามีบ้างดูแลนั่นนี่บ้างเขาต้องมันปลายของชีวิตเนี่ยแต่ยังไม่ถึงบั้นปลายหรอกแกเจ็บแขนเจ็บขาขาเจ็บขี้ขาเจ็บพิการบางทีจะขาตายบางทีตายบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยๆไป นั่งบะโอยเจ๊กะโอยรึปะโอยโอยตลอดเลยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าใช้สังขารไปเพื่อรับใช้คนอันเป็นที่รักทำรูน้ำข้ามเลยสามีกระด้างสรามอย่างเดียวแต่ยายคนเก็ตอกหอกไปใช้ของตลาดเลยแข่งหดแข่งไปแล้วก็แข่ีสีเขาเดกว่าพูดยัยไมา ชีวิตมันไม่มีเวลาพักผ่อนต้องการเป็นแค่ลูกกับสามนีนี่นาะนะให้อยู่ดีกินดีพอมันถึงวัยสำคัญมันล้วงรอยขึ้นมาเจ็บไปทั่วเลยเขาเจ็บนั่นเจ็บนี่เจ็บนี่เจ็บนั่นเจ็บไปทั่วเลยไปจ้างหมอมาดี่อนแ้วไปชีดยา่อนแ้วไปหายสักทีหรือว่วิบากกรรมน,นี้ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เทวดายอยู่บนหัวนี่นะ เอาป้าใจเงินทองเนี่ยพินีเนี่ยอ้าวมาสร้างเลยเอามาเช่วยเราวัดก,กันหน่อยดิที้การเชื่อาิาวัดเนี่ยราคาขนาดนี้เป็นเวลาสามวันขนาดนี้เนี่ยแล้วมันเกิดทนันสมได้อย่างไรเรือหนึ่งไอ้ที่ว่าคนเราแจ็บแข่งเจ็คขาเจ็บไข้ไเลยปรยอ่อนอ่อนแอะแอะอย่างเนี้ยมันสืบเนื่องมาจากทั้งลูกทั้งสามี ไม่ได้ประกอบอยู่ในคำบ่าววัดวารามท่องทุกคนก็คือครับเป็นคนตอคนทำต่นตอเป็นทั่วไปเสือมไม่ใช่คนเอาบุญเอาบุศสนไอ้ลูกนี่กืลูกไป้คนทั่วไปลูกที่ไม่ค่อยจะยึดยืบุญกุศลอให้กับแม่ไม่มีเพราะมันไม่มีขึ้นมาตอนลยเป็นเหตุทำให้แม่นั้น ที่หาเรียกมาทั้ลูกทั้งสามีเนี่ยถามว่าร่างกายมัาต้องซูทโฟนในเรื่องภพกติธรรมดาเขาบอกว่าพูดได้เดินได้เนี่ยมันก็นยังหนีกับคนเขาเรียกว่านอนพิเสียยมใครคนคอยดูแหลืออย่างนี้ดีกว่าก็เลยกระเด็นทำให้เทวดานนเนี่ ตั้งโมฆาทิฐานคือยกเอา,าทำขึ้นมาให้ลูกหลาเนี่ยไปสร้างรืงปไปแต่ที่สร้างไปเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไรเนี่ยเราพาา่ออิบาย์ที่ฟังว่าคึอนข้อที่หนึ่งให้เขาบอกไว้ว่าโคนอันนี้จะเป็นไปเพื่อการระงับไม่ให้สามีหรือว่าไม่ให้ลูกนั้นเนี่ยปัทุสรายหรือปัทุสกรรม แกบุคคลผู้เป็นมานลาในคราที่จะให้ได้ป่วยในคราที่ปกคุภาพและในคราที่ยึดยื่นผลประโยชน์ให้ไม่ได้เพราะุณนทุ่นงสร้างลูกก็จะเข้ายึดยื่นเข้ามาช่วยสามีก็จะเป็นเดี่ยวเป็นแรงต่อน,นี้แล้วก็ททำให้เกิดมีการถอนพัน เขาเรียกว่าเป็นน้ำนึ่งใจเดียวกันพึ่งพาอาศัยกันวันหนึ่งเราไปแขงแรงสามีและลูกก็เข้ามาซัปพอร์ตดูแลแทนที่คุณจะไปทำหน้าที่ในการเกี่ยวกรอมชักนำให้เกิดสติปัญญาและนำพาเป็นไปเพื่อการดูแลซึ่งกันและกันอันนี้คือประเภทที่สองทุกคนไลยคนทันคนเขาต้องทำกันอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอุปการหนึ่งวนประการที่สามว่าด้วยกรรมชักนำประเภทที่สามที่มีร่างกายเป็นมนุษย์ทุปการมีชื่อมีเสียงมีนามสกุลมีฐานะมีบ้านมีช่องมีที่อยู่อาศัยแต่บุคคลเหล่านี้เขาเรียกประเภทที่สามก็คือหนึ่ง ไม่ค่อยม,ม,มีสวรรค์คุ้มครองมีแต่กรรมบรรชาการม,มีแต่กรรมบรรชาการหรือพวกง่ายๆเขาก็เรียกว่าพักโพคิสัมโนยพักโภคิสัมโน้โอยใจเป็นเรื่ที่ให้เรา,าต้องกล่าวว่าพักโภคิสัน้อย การเกิดมาของมนุษย์ประเทที่สามนี้ไม่ไหวดีไม่ไหวชายเป็นบุคคลผูไ้ไรบุญเป็นบุคคลผูไ้ไร้วาสนาแต่เป็นบุคคลผู้พอจะสอนเขาเพื่อประโยชน์เพราะว่ามันเกิดจากการมีบุคลการรมร่วมกันไร้บุญไรว้วาสนา แต่คําว่าไร้บุญไร้วาฒนะนี้เราจะไปมองลักษณะแบบไหนอุปมาแบบไหนคนมันถึงไเห็นเราถึงแะ่เห็นเราจะยกตัวอยา่างให้ฟังอย่างสมมติว่าเอาสมมติเราเป็นผูน้หญิงก็แล้วกันเราจะมีความรับผิดชอบครอบครัวเป็นจริงเป็นจัง แล้วก็ไม่คอยมีปากมีเสียงไม่ว่าลูกไม่ว่าสามีจะรู้ตาคมเห็นทุกสีอย่างไงก็แล้วแต่ต้หน้ารักกันไปถ้าอุปมามันเหมือนกับว่าคนได้สามีหน้าตาดีแต่ตนเองที่เหร่ไปหาสามีใหม่ไม่ได้คือทางน้ำมันเราไปจะเลือกสามีได้ แต่ไอ so ้นี้เรากลายมาเป็นค้นขี้เลยเลือกสามีไหนได้ก็ต้องเอาใจสัตว์เขาเลยเรียกว่าเป็นพระโคที่สัตว์น้อยต้องอยู่ใต้อำนาจมือลุงเขาเขาไม่มีที่สิ้นสุดจะใครได้ป่วยไอ้พวกเค็กๆบางครั้งก็เดินไปหายูกยามาตินเองพูดไปได้เพราะว่า ถ้าเขาเห็นเขาคงจะเห็นนานแล้วพูดกับลูกไม่ได้พูดกับสามีไม่ได้เจ็บใครได้ป่วยขนาดไหนกว่าช่างเราต้องพยุงสังขานเป็นไปเพื่อการดูแลตนเองนั้นเนเี่ยอยู่ตลอดเวลาทำไมบุคคลเหล่านี้ถึงปลายมาเป็นพูดไม่ออกบอกไม่ได้ และตั้งอยู่ในปุดมคติอย่างนี้เสมอต้นเสมอปลายมันจะมีวิบากรรมอยู่สองประการด้วยกันซึ่งชักนำให้บุคคลเหล่านี้ทั้งหญิงทั้งชายที่ตกเป็นทาสทั้งเรือนร่างทั้งจิตใจมีอยู่สองประเภทประเภทที่หนึ่ง ผุคคลผู้นั้นในอินาติชาสร้างมายาเอาไว้เยอะหาผลประโยชน์โดยที่ว่าไม่มีอิริโอตาปะหรือว่าเกินเลยเกินเกินความพอดีไปเกินเลยเกินเหตุเป็นความพอดีพอเกินเลยเกินเหตุเป็นความพอดีไปแล้วอันนี้เขาก็เรียกว่า มุเคลื่อนวิกลายมาเป็นเขาเรียกว่าหนึ่งแบกความโนมโมก็คืออะไรโนก็คือกรรมชนิดหนึ่งแบกความโบเอาไว้บนสมองอยู่ตลอดเวลาแต่ทีเพรพอคนเรามันโน้มมาก,มาก,ม,าก,ม,ากมากขึ้นมาเนี่ยม,มันจะก,กลายมาเป็นคนที่ไม่มีสติจิตใจไม่มังาม เพราะแต่ว่าวิบากกรรมอันนี้มันโคจรอย่างนี้ไปเรื่อยๆชาติหลังชาติทัดไปกลายมาเป็นคนที่มีรูปกายวิบากไม่มีหน้าตา็ไมเมียืีเขเลตั้งจะมูกัวใหญ่เกินไปหักบ้างตาก็โล่งบ้างเลี้ยงวิบากก็ใหญ่เกินไปเวลาพูดจาตัวเมียเสียงตกลางกลางกลางเลยอันนี้เขาเรียกว่ารูปกายวิบาก แต่ว่าบุคคลเหล่านี้บุคคลที่เกิดมาทุกคนจะต้องมีบูญสัมพันธ์เชื่อมกันทั้งลูกทั้งสามีและภรรยาแต่ด้วยวิบากกรรมในอดีตชาติาเป็นตัวส่งผลจึงต,ต้องเกิดมาเป็นต้องขายท้อวิบากกรรมให้คนนั้นบริโภคกรรมตัวนี้เขาจงให้เหตุผลว่าถ้าจะไปขายในงาน ให้คนที่เขามีเงินมีทองตอนที่เขามีเงินมีทองเขาไปเอาคนที่ไหนแต่เนคนรับใช่หรอเขาไปจะต้องเอาคนที่หน้าตาดีบ้างแต่ทีนี้คนอย่างนี้จะต้องไปขายความรายงานเขาจะไปขายรายงานขายกรรมเมียให้กับอะไรให้กับสามีหรือให้กับลูกหรือไม่บางครัง้งก็สามีมาขายให้กับภรรยา สุเท้แต่ว่าบุคคลเหล่นี้ใครจะเป็นบุคคลผู้ยึดถือวิบากรรมโดยนี้พรีิกรรมเมื่อส่งผลไปแล้วมันสุเท้แต่ว่าปัจจัยแห่งกรรมนั้นมีมากมีน้อยขึ้นตรงอยู่กับคำว่า,าความจิดเช่นอย่างบางกรณี เรามีกรรแค่สี่สิบแค่แค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ใช่ระดับหนึ่งมันตัดต้เรื่องออกบางคนก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้นานหน่อยแต่ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ปั๊บเนี่ยเขาจะบอกไว้ว่าเราเห็นไหมว่ามียายแก่ๆบางคนถุงล้ามโซ่